ช่วงนี้เราติดตามทีวี 360 องศานะคะ คุณธนินวัฒน์จะมีแผนที่ที่แสดงให้เห็นถึงการไหลมาของน้ำจากที่เหนือค่ะ คุณธนินวัฒน์คะ
เชิญค่ะ
ใช่ครับ ตอนนี้นะครับสถานการณ์ของน้ำยมน่าจับตาจริงๆนะครับ หลังจากทีวี 360 องศาส่งสัญญาณเตือนคุณผู้ชมว่าสถานการณ์น้ำหลากในลำน้ำสายหลักกำลังเริ่มขึ้นในหลาย ๆ พื้นที่โฟกัสสำคัญของวันนี้ของทีวี 360 องศาจึงอยู่ที่การมีน้ำล้นตลิ่งในลำน้ำยมนะครับ สาเหตุก็เพราะว่าต้นน้ำยมมีฝนตกมากในช่วงหลายวันที่ผ่านมานะครับ ต้นน้ำยมนั้นเริ่มจากอำเภอปงจังหวัดพะเยาเลยนะครับ แต่จากกราฟิกข้อมูลอากาศของครอบครัวข่าว 3 คุณผู้ชมจะเห็นนะครับว่าฟ้าในภาคเหนือไทยวันนี้ครับดีกว่าทุกวันที่ผ่านมาจากภาพเช้านี้ไม่มีกลุ่มเมฆที่มีศักยภาพเป็นฝนอยู่ในบริเวณภาคเหนือเลยนะครับแม้จะมีร่องมรสุมที่เป็นสัญลักษณ์เส้นขนานนี้ครับพาดผ่านอยู่ในภาคเหนือและอีสานอยู่ก็ตามครับแบบนี้ครับเป็นข่าวดีของคนลุ่มน้ำยมเมื่อฝนไม่มีในบริเวณต้นน้ำก็เท่ากับว่าปริมาณฝนสะสมที่จะเติมลงมาในลำน้ำยมก็จะลดลงไปด้วยทำให้คนที่อยู่ท้ายน้ำหายใจหายคอได้ดีขึ้นครับล่าสุดเช้านี้ศูนย์ประมวลวิเคราะห์สถานการณ์น้ำกรมชลประทานรายงานผ่าน Facebook ว่าน้ำยมที่ไหลผ่านอำเภอ2จังหวัดแพร่นั้นอยู่ที่723 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีแนวโน้มลดลงเพราะฝนที่ตกที่ตอนเหนือในอำเภอปงจังหวัดพะเยาเริ่มตกน้อยลงนะครับขณะที่น้ำยมที่ตัวเมืองแพร่ไหลผ่านอยู่ที่ 1,010 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีทำให้น้ำล้นตลิ่งที่ตัวเมืองแพร่ในระดับ 6-7 เซนเท่านั้นครับและได้รับผลดีต่อเนื่องมาจากต้นน้ำก็คือพอที่ต้นน้ำฝนตกน้อยลงน้ำที่ตัวเมืองแพร่จึงเริ่มทรงตัวเพราะและถ้าฝนต้นน้ำไม่ลงมาอีกนะครับคาดว่าสถานการณ์น้ำยมตอนบนจะเข้าสู่ภาวะปกติในไม่ช้านะครับปัญหาคือมวลน้ำยมที่ล้นตลิ่งที่แพร่จะไหลต่อไปพื้นที่ตอนล่างเป้าหมายคือสุโขทัยที่เราพูดถึงเมื่อสักครู่กำลังน่าเป็นห่วงอยู่นั้นสำนักบริหารจัดการน้ำและอุทกวิทยากรมชลประทานคาดว่าจะถึงในเย็นวันนี้ครับซึ่งแม้ปริมาณน้ำเริ่มทรงตัวแต่ไหลจากแพร่ลงไป 1,010 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีลำน้ำยมที่ตัวเมืองสุโขทัยรับไม่ได้แน่ครับทีวี 360 องศาตรวจสอบพบนะครับว่าลำน้ำยมที่สุโขทัยจะรับมีศักยภาพลำน้ำที่รับน้ำได้เพียงครึ่งหนึ่งของมวลน้ำชุดใหญ่จากแพร่เท่านั้นแต่เรื่องนี้ชาวสุโขทัยไม่ต้องเป็นห่วงดูที่เส้นเขียวๆเนี่ยนะครับชมดูต่อเลยนะครับนายจเรทองด้วงผู้อำนวยการส่วนอุทกวิทยาบอกว่าจะผันน้ำไปตามเส้นสีเขียวก็คือลำน้ำยมสายเก่า300 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีและจะผันน้ำไปตามคลองที่อยู่ก่อนถึงตัวจังหวัดสุโขทัยอีก8สายนะครับซึ่งจะสามารถระบายน้ำไปได้อีก200ถึง400 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีแบบนี้จึงเรียกว่าเอาอยู่แล้วครับอย่างไรก็ตามตอนนี้ครับน้ำยมที่สุโขทัยเหลืออีกเพียง10 เซนติเมตรจะล้นตลิ่งผู้ชมชาวสุโขทัยก็ต้องติดตามสถานการณ์น้ำยมอย่างใกล้ชิดด้วยนะครับ ส่วนพื้นที่อื่นๆฟ้าฝนจะเป็นอย่างไรเราจะติดตามกันต่อครับ จับตานะครับตั้งแต่พรุ่งนี้ครับร่องมรสุมยังคงพัดผ่านในภาคเหนือและอีสานต่อไปครับแต่ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะมีกำลังที่แรงขึ้นแถม 7-9 กันยายนยอมความกดอากาศต่ำที่ทะเลจีนใต้จะเคลื่อนเข้ามาปกคลุมชายฝั่งประเทศเวียดนามนี่คือปัจจัยที่ทำให้ประเทศไทยตอนบนนั้นจะมีฝนตกหนักเพิ่มมากขึ้นในช่วงสุดสัปดาห์นี้วางแผนเตรียมการรับมือกันด้วยนะครับโดยเฉพาะเหนืออีสานตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีฝนตกหนักที่เป็นอันตรายได้อีกครั้งครับ และปิดท้ายเชิญชวนคุณผู้ชมนะครับออกกำลังกายลดโลกร้อนด้วยการเดินวิ่งการกุศลกฟผ.มินิมาราธอนครั้งที่ 18 หรือ EGAT Green Running อาทิตย์ที่ 7 กันยายนนี้ 6 โมงเช้าที่กฟผ.บางกรวยนนทบุรีค่าสมัครมอบเป็นทุนการศึกษาให้เด็กผู้ด้อยโอกาสด้วยนะครับ นี่คือความเปลี่ยนแปลงล่าสุดช่วงนี้กลับไปที่คุณปูมินดาและคุณกรุณานะครับเพราะนี่คือ TV 360 องศาสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยบริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชน